สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มาครับผม เรียนเชิญคุณ Bankbath ด้วยนะครับเข้ารายการโหนกับต๊ะนะครับผม
ไอ้ยเปียกเงียบก่อนดิพี่อยากอันนี้เราอยู่กับเคยอยู่กับยังเจมันมานานไหม
ก็เป็นปีอยู่อะพี่เกือบสองปีอะพี่
เอาไปอีกสามให้โอมนะ ไอต๊ะอย่าเสือก
ยังไงนะ
อยู่มาปีกว่าพี่เกือบสองปีครับ
อ๋อก็เคยแบบว่าใช้ชีวิตด้วยกันถูกไหม
ใช่ครับพี่
เออแล้วพี่อยากรู้ว่านินิสัยของแบบไอ้เจเนี่ยคือชีวิตจริงเนี่ยน้องมันเต็มไหมแบบเต็มแบบคนปกติไหมหรือว่าเกิน
อืมล้นนะพี่
อ๋อล้นใช่ไหม
แบบ ใช่แล้วแม่งแบบว่าเอาง่ายๆแบบชื่อนี้ชื่อนี้แม่ง มาคู่กับปัญหาจริงพี่ แบบผมว่าแบบว่าทุกคนก็น่าจะรู้อะคนที่เคยแบบสัมผัสเคยอยู่กับมันอะ
อืม และและและยังไงต่อคือเราอยู่กันมาเป็นปีแล้ว มันทำวีรกรรมอะไรบ้างอะ
ก็มาอยู่กับผมอาทิตย์แรกอะพี่ เผื่อไม่ถึงอาทิตย์ด้วยมั้งพี่แล้วแบบ ก็แบบจะถ่าย เอ็ม วี อย่างเงี้ยพี่เสร็จปุ๊บแบบ แม่งก็อยากอยากขับรถบอกว่าอยากอยากมีฉากแบบขับรถอย่างเงี้ย แล้วผมก็แบบว่าผมก็เตือนมาแล้วว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันขับรถไม่เป็นถึงขับเป็นมันก็แบบมันก็เมาของมันอยู่งั้นนะพี่ก็คือแบบไม่น่าให้ขับอะพี่แบบคือสุ่มเสี่ยงอะสุ่มเสี่ยงที่จะชนอะ
อืม มันขับรถเป็นด้วยเหรอ ล่าสุดเปียกบอกมันขับไม่เป็นนี่เปียกบอกมันขับรถไม่เป็น
ใช่มันก็ผม ใช่พี่ ใช่ผมพวกพวกผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันว่ามัน
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
มันมันขับไม่เป็นแต่มันก็รั้นนะพี่มันก็บอกเออขับได้ขับได้แล้วมันก็เป็นแบบ
อ๋อ
เป็นทางในหมู่บ้านนะครับพี่ทางตรงๆอะพี่ก็บอกเออขับได้ผมก็เลยแบบ
อ่า
แค่แค่แบบปล่อยเบรกนะพี่ไหลไหลไหลไปเรื่อยๆในหมู่บ้านทางตรงก็บอกเออขับได้
ครับ
แม่งยังขับชนนะพี่แล้วชนแบบชนชนคันหนึ่งปุ๊บแล้วแบบเหมือนมันเตลิดเลยพี่ชนแล้วแม่งรูดไปสามสี่คันอะ
อืม อืม
แล้วแบบแล้วแม่งก็ไม่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะพี่แบบตีมึนตีเบ้าเลย
อืม
ผมก็ต้องเรียกประกันเรียกอะไรมาเคลมมันเอง
โอ้โหเฮีย
แบบขอโทษสักคำมันยังไม่พูดอะพี่
โอ้อันนี้หนัก
อืม อันนี้น่ากันแล้วมันมันมันเกินด้วยใช่ไหม
โอ้โหแบบ ไม่รู้จะเรื่องมันพูดพูดทั้งวันก็พูดไม่หมดอะพี่ถ้าจะให้ผมพูดอะ
แล้วทำไมเราพี่ถามได้ไหมว่าทำไมเราถึงแบบออกกันกับมันหรือว่ามันไปเอง
ไม่ผมเลือกจะออกมาอะไรพี่แบบว่าผมจริงๆผมออกมาตั้งนานแล้วที่มัน ก่อนหน้านี้ที่แบบใน TikTok อะไรเงี้ยมันมีดรามงดราม่าอะไรเงี้ยพี่
อืม
แบบ มีทั้งเรื่อง เนี่ยเรื่องอันนี้อะไรอย่างหนึ่งแล้วก็แบบปัญหาแบบจุกจิกหลายอย่างแบบเยอะมากพี่แล้วก็เรื่องแบบ มันจะมีเวลาไปถ่าย เอ็ม วี ถ่ายอะไรกันเงี้ยพี่อัดเพลงด้วยกันเงี้ยมันก็จะมีค่าตัด
อืม
เอ็ม วี
ครับผม
ค่าถ่ายค่าค่า mix master อะไรเงี้ย
อ่ามันมัน มีอยู่แล้วมันมีมันอ่ามันมีอยู่แล้ว
นั่นแหละครับก็คือแบบมันก็มาเก็บเก็บกับพวกผมนะทั้งทั้งที่แบบว่าถึงเพลงนั้นมันทำรายได้พวกผมก็ไม่ได้เหมือนกันนะพี่
อืม
คือแบบมาเก็บตังค์เสร็จปุ๊บ แม่งก็ไม่ได้เอาเอาเอาตังค์ตรงนั้นไปแบบว่าเอาไปตัดเอาไป mix เอาไปอะไรเลยพี่คือมันเอาตังค์เก็บตังค์พวกผมไปแบบคือเอาไปซื้อยาตบซื้อแก๊สดูด
อ๋อ
แบบสารพัดเลยพี่ แต่ เอ็ม วี นั้นทุกวันนี้ผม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 ยังไม่เห็นเลย
แล้วพี่งงอันหนึ่งอ่ะคือน้องมันบอกว่าน้องมันมีเงินอยู่แล้วมันรวยเมื่อวานนี้มันมาเม้นในไลฟ์มันบอกว่าบ้านมันรวยอยู่แล้ว
จ่ายไปอะ
กูออกมันแบบเออบ้านกูมีตังค์อะอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาเขาไม่ได้ลำบากนะพี่เหมือน
พี่ก็เลย
มัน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 มีอยู่แต่ว่ามัน
เหมือนที่พี่โอมบอก
อืม
ติดการพนันหรือเปล่า
อ่าล่าสุดอ่ะมันมีมันมีพี่คนหนึ่งอ่ะที่แบบพาไปเจออ่ะก็คือไปเที่ยวไปตี้กันนี่แหละ
ใช่แล้วมันใช่มัน
ไปเจอ ทีนี้ก็แบบว่าเขาใส่โคมหาตัวนั้นอยู่อ่ะมันใส่ไม่ได้ มือหนึ่งเลยนะ เนี่ยเขายังพิมพ์มาอยู่เลยเนี่ยมือหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้เขาใส่ไม่ได้เขาเลย อ่าให้ ให้น้องให้แบบให้เลยอ่ะก็ยังงงกันอยู่เลยอ่ะเขาให้ ทีนี้ ยังพอยังเจได้น้องมันได้ไปปุ๊บมันก็ใส่ ลง story ถ่ายแบบเป็นไข่ปลาเลย อืมพอมีเหตุการณ์นี้ก็อยากถามน้องเหมือนกันที่เขาให้ไปมัน ยังอยู่ไหมหรือว่ามันขายแล้ว
โอ้ยอันนี้ แบบว่าผมผมเลิกยุ่งกับมันก่อนที่แบบว่าก่อนก่อนมันไปอยู่กับพี่คิงอีกครับพี่
อืม
ผมก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าแบบมันดี
พี่ก็เลยนั่นแหละพี่ก็เลยงงว่าคนรู้จักกันอ่ะ สองเดือนอ่ะ ได้เดือนละแปดหมื่นอ่ะ ว่ามันเยอะหรือมันน้อย
โอ้มัน มันสบายที่สุดแล้วพี่วันวันมันทำเหี้ยอะไรที่ไหนอะ
อืม และไลฟ์อ่ะ ไลฟ์ไลฟ์สดเกมอ่ะ ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะอ่ะแค่นั้นก็พอแล้วแต่ว่าขอให้มันเต็มที่กับงานแต่อันนี้ดูดแต่บุหรี่แล้วก็เอ เอเอแล้วก็ดูดแต่บุหรี่อ่ะแล้วตาก็ลอยอ่ะ เอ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 
ตาไม่ลงหรอกตาแข็งปักอะ
อืม พี่ก็งงว่ามันเออะไรของมันไม่รู้เราเรา
กระตุกกระตุก
ก็หารครึ่งกันกับเพื่อนเนาะก็เอาเงินเซิร์ฟจ่าย ก็นั่งดูมันไร้เฮียอะไรของมันก็ไม่รู้แต่เราก็ไม่บอกมันนะมันเอเออย่างเดียวอะ
นะพี่แม่งสบายสุดๆแล้ว
แล้วก็ไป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 อยู่ไหนเขาเองมันก็มีแต่เรื่องนะกับคนไหนก็ไม่รู้เนี่ยพี่ก็เลยแบบว่าวันวันเมื่อวานนี้กับวันเนี้ยพี่ก็เพิ่งออกมาแบบไลฟ์กับมันเห็นมันอยากเออให้แบบโต้ตอบก็จัดให้มันหน่อย มันจะได้จบจบไปมันจะได้หยุดหยุดหยุดสักที เออประมาณนั้นแหละ
อันนี้ให้แบงอย่าไปแทงบอลนะ
แล้วก็แบบมีเรื่องพี่ที่มันแบบว่าโคนน่าจะ
อืม
แมนยูมันกาก
เคยดูอยู่ที่มันเป็นดราม่าใน TikTok พี่ที่แบบว่า ไลฟ์ด่าด่ากันกับพวกผมอะไรเงี้ย
โอเคครับโอ้ยให้แบงค์ด้วยเหรอโอเคครับเอ้ยมีคนฝากให้เราพันหนึ่งด้วย
แล้วก็จะมี มี อุ้ย
โดเนทมาให้เรา
ไม่เป็นไรขอความครับ
เดี๋ยวเราส่งเลขให้เปียกนะแล้วก็ส่งมาให้พี่
แบบว่า เขาแบบว่าแบบมันชอบมาอยู่แบบมาอยู่เวลามาอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่มันก็จะแบบ
ครับ อืม
ง่ายๆแบบเร่ร่อนอ่ะมันก็จะแบบว่าหาอยู่นอนห้องคนนั้นคนนี้ไปเรื่อย
อ๋อหนังเล่เหมือนรอบนั้นเหมือนกันมาพัทยาใช่ป่ะขึ้นเหนือล่องใต้ใช่ป่ะ
ได้ มันแบบว่าคือไปไปทั่วพี่ตัวเนี้ยคือ on แบบ
อืม
on on tour จัดชีวิตติดทัวร์จัด
อืม
แล้วแบบมันก็ไปอาศัยห้องเขานอนแบบหลายเดือนนะพี่แบบสามสี่เดือนอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพอมัน
เออแต่ เขาบอกว่าน้องมันเป็นคนซกมกถูกไหม
พอ โอ้รออะไรพี่เอาคอคอเสื้อขูดขี้ฟันอ่ะแบบว่า signature เลย
โอ้โห
ยังไงนะน้อง
คอเสื้อขุยขี้ฟัน
ลองลองลองไปดูคอคอเสื้อพี่แบบมีมีคราบทุกตัวผมการันตีเลย
โอ้โห
โอ้โหอันนี้อยู่กันมาปีสองปี
แบบขัดเลยพี่แบบเอียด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 อะ
โอ้โห
เออ signature พี่ใครใครคนรอบตัว
มัน
ผมว่า
อืม
แต่ว่าเคยเห็นอยู่แล้วแหละคนที่เคยอยู่กับมันอะ
อืม
ก็แบบไปอาศัยห้องเขานอนไงพี่พอพอทะเลาะกับเขาก็ไปด่าเขาบอก จนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
เป็นพี่ผมคนนึงนี่แหละที่มันแบบไปอาศัยห้องเขานอนพอทะเลาะกันก็ด่าว่าแบบเออ มึงมันจนมึงอย่างงี้อย่างนั้นอย่างงี้ทั้งนั้นที่แบบก็ไปอาศัยห้องเขาอยู่เป็นเดือนค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ไม่จ่าย อะไรสักอย่าง
เหมือนมันแบบหลอนแบบแบบเหมือนติดยาแล้วหลอนแบบอ่ะอย่างวันนี้อารมณ์ดีใช่ไหมก็โพสต์แบบอะไรแต่ว่าถ้าแบบมันแค้นใครนึกถึงใครปุ๊บมันแค้นปุ๊บมันจะโพสต์ด่าคนนั้นเลย แล้วก็ด่าเสร็จปุ๊บใช่ไหม
ใช่
มันก็จะลบโพสต์แล้วก็ไปเอารูปอะไรมาใส่แทนนี่เนี่ยแทนโพสต์มันเองอ่ะ
อันนี้ได้ว่ะซิกเนเจอร์
การตลาดการตลาดวีเอ็นเกจ เงินเอ็นเกจ
อืม เฮ้ยขอบคุณครับรัตนพร
แล้วก็แบบ ทั้งเรื่องแบบว่ายืมแบบว่าเวลาถ่ายมง
ให้น้อง
เอ็ม วี อะไรเงี้ยพี่
เพิ่งดูคลิปพี่คิงจบจะรั่ว
ตังค์ก็แบบว่ายืม
โอ้คนนี้
กับมันอยากรวยอยากมีเบนซ์
ยืมตังค์ผมเอาไปถ่ายแบบ เอ็ม วี แล้วก็เอาไปไลฟ์สดแล้วก็บอกเอาไปด่าไปด่าคนอื่นต่อว่าจนว่าจน
แต่การทำงานไม่ได้เรื่องฝันให้ไกลไปให้พอ
อืม
แล้วแบบทั้งๆที่ตังค์ตังค์ที่ตัวเองโชว์อะก็แบบว่าไม่ใช่ตังค์ตัวเองเลยพี่ตังค์พวกผมหมดเลย
อืม
อัพให้ Bankbath เป็น หนึ่งพันห้าสิบจะได้เล่น
อืมแล้ว แล้วให้
เฮ้ยมีคน
โรบล็อก
แบบว่าคนไม่
เอฟซีเราด้วยเนี่ย
ลื่นๆ
เขาบอกว่าให้เราสองพันห้าสองพันห้ามีคนโดมาให้เราสองพันห้าสิบบาท
พูดไปละ
เด็กเปรตจริงๆ
โอ้ย
อืม
ของครับ รั่วเลยเหม็นบอกรั่วเลย
เดี๋ยวพี่มาให้เปียกนั้นแล้วเดี๋ยวเปียกส่งให้พี่
ไม่ไม่ไม่ให้ให้เปียกไปเลยพี่ให้เปียกไปแต่งรถเอาไปเปลี่ยนยางนะเปียกเพื่อน
ไม่คนดูให้เราคนเดียว
โอเคเพื่อนเพื่อนยาวคู่เลย
คนดูให้เราคนดูให้เราเราจะได้มีกำลังใจในการ
ไปเปลี่ยนยาง
เออเราจะได้เราไม่เพื่อนผมไปกินท่อมพี่
ทำงานต่อ นั่นแหละ
เพื่อนผมจะมีการ
เอ้ยเอ้า
เล็กน้อยเขาให้เขาให้เขาให้ด้วยความจริง
มี มีมีตอนมีมีคนโป๊มาผมอย่างเงี้ย <chuckles>
เรื่องมันเยอะคนเนี้ย แต่ว่ามีหลายเรื่องเลยพี่แต่บางเรื่องก็แบบว่าไม่พูดไม่พูดเดี๋ยว
อืม อืม เข้าใจเข้าใจ
แล้วแบบว่าทะเลาะตัวตัวตัวนี้ทะเลาะก็แบบว่าอะไรพี่ลงแท็กด่าทั้งวัน
อ่าล่าสุดมีคนแท็กพี่มาอ่าบอกว่ามันเป็นมันมันโพสต์มันมันบอกว่าพี่อ่ะ
โอ้โหก็งงนะ
อ่าไม่ยอมเช็ค ไม่ยอมคือแบบว่าไม่ยอมเช็คอะว่ามันเป็น account ปลอมหรือ account จริง
ใครก็ได้ทำเพลงดิสมันอีกที ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มันบอกว่า มัน คือมันคนเรา stream มาใน YouTube ใช่ปะ
พี่มาสใครก็ได้
มันจะมีขึ้นบอกว่าคนไหนมาเม้นต์มาอ่าแบบอย่างเงี้ยอ่ะขอยกตัวอย่างนะอ่ะเนี่ยอย่างอย่างมันไอ้นี่มาเม้นต์นะพี่ก็เข้าไปดูที่ช่อง
ไปเลย
อ่ะอย่างเงี้ยมันก็จะมีคลิปอ่ะอันเนี้ย อ่ามันบอกว่า
ยังเจกับนาพี่จะเลือกใคร
มันบอกว่าอะไรวะเนี่ยมันบอกว่านี่ไงเป็นแอคปลอมเม้นนี้ผมไม่ได้เป็นคนเม้นนะครับใครจะเชื่อไอ้ตะก็ดูดูดีๆเดี๋ยวหน้าแหกช่องปลอม
คนนี้แหละที่จะไปยิงมันถึงหน้าบ้านอ่ะ
อืม และเพลงที่อัพ
ที่ไอเจมันร้องบอกพี่คิงอ่ะ
แล้วก็เพลงที่อัพเขียนว่าดีดมาลีผมก็ไม่ได้เป็นคนลงมีคนใช้เว็บอะไรปลอมอ่ะลง
กุยอยากโก้
อืม
คือพี่มีคลิปหลักฐานหมดเลยคือมันลงแล้วมันก็มาเม้น
เจมันมาทัวร์สายใต้จังกุดัดนิสัยให้เอง
เออแล้วมันไปคุยกับอ่าพี่พีทยังกู
ผมเห็นผมเห็นอยู่พี่
ก็ stream อยู่ด้วยเมื่อวานก็เห็นกันอยู่
ที่แบบว่า
ใช่ตอนนั้นก็ stream ก็ถามคนดูดูได้อ่ะแล้วก็มันไปบอกพี่พีทยังกูว่ามันไม่ได้เม้นเนี่ยแต่เขาส่งมาให้เต็มเลยเนี่ยอืม
มันลับหลังหมดแหละพี่เนี่ยใคร
มันลืมหรือเปล่าว่ามันลืมหรือเปล่าว่า
ใช
แบบว่า
มันกด ว่ามั่นกดเข้าไปดูได้อะ
มันรับหลังบอกว่ายังกูไปเกาะกระแสมันเกาะอะไรมันอ่าแล้วเนี่ยเขาก็โคดกดไปที่ช่องเนี่ยเนี่ยก็เจอช่องมันคือช่องมันจริงๆอ่ะมันชื่อยังเจจีจีใช่ไหมแต่มันมีไอ้ไอ้ตรงเนี้ยก็คือช่องไอ้ชื่อของมันเนี่ยที่มันมาเม้นมันจะเป็นอย่างนี้ยัง
อืมลับหลัง
ใช่ใช่
เจขีดล่างจีจีวันเนี่ยมันงงตัวมันเองแล้วก็ไปบอกว่า
ผมนี่สับสน
มันมันไปบอกในไลฟ์สดอ่าของคนชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะที่ออกรายการวันเนี้ยเห็นเด็กมาให้ดูอ่ะ
แต่ไอพี่พี่วานปะ
เออนั่นแหละนั่น
มาแก๊งอะ
นะอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ไปบอกเขา
อ๋อ
ว่าไม่ไม่แบบไม่ได้ดีดนะไม่ได้อะไรนะไอ้เหี้ยเขายังเห็นอยู่เลยว่าแบบเพิ่งลง
เชิญพี่วานไหมพี่พี่ตาเชิญพี่วานมาไหม
เออ
เชิญเชิญพี่วานมาพูดคุยไหมครับ
ได้ได้ครับ
แบบผมงงแบบว่าพวกแฟนคลับ เอฟ ซี อะไรที่แบบว่าติดตามอยู่แบบไม่รู้ปิดหูปิดตายังไงแบบว่า
ไม่รู้มันหรอก
ยังแบบว่ายังฟังมันอยู่อย่างเงี้ย
ยังเจกับ เอ็นเอพี่เลือกใครครับ
แล้วแบบเออมีอีกเรื่องนะพี่แบบว่าลอมอยู่กับมันนี่แหละแบบ
อืม
เดี๋ยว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 เชิญพี่วานแป๊บขออนุญาตเชิญพี่วานสักครู่นะครับ
เอฟซีแบบเขาศรัทธาในตัวมันนะพี่
อ่าอ่าเดี๋ยวทีละคนก็ได้เบียกอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนี้ก่อน
แบบศรัทธาในตัวมันนะพี่ แบบว่าแม่งก็โพสต์ขายเสื้อมันเป็นเสื้อ hood พี่
อ่า
hood hood เบฟนี่แหละแต่มันซื้อแบบของก๊อปมาเลยนะพี่ซื้อแบบที่ฟิวมันเป็นร้านร้านขายแบบของปลอมนั่นแหละแล้วมันก็ไปหลอกขายเขาพี่ราคาเต็มอ่ะ
อ๋อ แต่เราก็ไม่เราไม่ได้เตือนมันหรอกหรือว่าเราไม่ได้อยากหักหน้ามันหรือว่ายังไง
โอ้โห
ไม่ผมผมผมก็แบบว่าเงียบไปพี่แบบว่าผมก็ถามจะดีเหรอจะดีเหรอแล้วแบบแล้วแบบว่าแม่งขายขายได้ปุ๊บแม่งก็มาแบบดีดีใจผมไม่นะแบบเชี่ยดูดิแม่งหลอกกูหลอกแบบว่าขายได้สัตว์แม่งซื้อกูได้ราคาเต็มคิดเอาดีพี่
โหสุดยอด คือคนเนี้ยเหมือนเป็นเป็นภัยสังคมอะแบบ คือพี่พาไปเจอสังคมดีแล้วไปเจอผู้ใหญ่อะเอาเขาเขารวยขนาดไหนเขาแบบว่าอ่ะเสื้อคมหันอะมือหนึ่งก็สองสองแสนกับสามแสนอะไม่รู้ประมาณเท่าไหร่อะ
เอ็กวีวายอะ
เออแล้วเขาให้อ่ะเขาเขาใส่ไม่ได้เขาก็ให้เลยอ่ะไปตีด้วยกันเขาก็ให้อ่ะพี่ให้น้องนะเออขอบคุณครับแล้วแม่งก็ไปโชว์บอกว่ากูเพิ่งซื้อมาเอาไอ้เหี้ย
ไป search ราคาดูอะ
อย่างเงี้ยพี่อยู่อยู่มันเป็นอย่างเงี้ยแหละพี่แบบใส่ตัวเนี้ยชอบยืมถ้าถ้าขอไม่ได้ก็ยืม
อืม อืม
เหมือนมาอยู่ผมเนี้ยเอาโหใส่ใส่เสื้อผ้าผมครบครบแม่งทุกชุดแล้วมั้งบางตัวผมยังไม่ได้ใส่เลยแม่งใส่แล้ว
มันเคยซื้อของแท้บ้างไหม
อืม
โอ้ยหลังๆปลอมแล้วมันสลับกันไฮบริดไฮบริดแท้ไฮบริด
อืมยังว่าอยู่แบบโอ้โหแบบสุดจริงๆอ่ะคนแบบรอบตัวมันออกจากมันหมดเลยนะ
โหจริงพี่แล้วเป็นแบบเป็นไรไม่รู้ทะเลาะกันชอบแบบว่าแบบว่าด่าพ่อด่าอะไรเงี้ยเหมือนมีปมอ่ะ
ขายกันขายอะไรขายหมดอะใครอยู่กับมันแบบพร้อมขายอะ เหมือนแบบ
ทะเลาะผมตอนนั้นมีปัญหาผมก็เนี่ยด่าตามด่าพ่อผมด่าอะไร
เขาบอกว่า สิบเจ็ดเค เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเชิญ สิบเจ็ดเค ขึ้นขึ้นสักครู่นะ
เด็กคนนี้เหมือนเหมือนมีปมนะ
จริงพี่มีปมทั้งเรื่องตังค์แบบเรื่องแบบว่าต้องแบ่งตัวเองแบบบอกตลอดว่าแบบเออกูรวยกูรวยเหมือนแบบเหมือนแม่งพยายามหลอกตัวเองอะในหัวว่าแบบเออกูยังรวยกูยังรวยอะแต่จริงแม่งไม่ใช่พี่มีหมื่นบอกแสนเนี้ย
เออ ใช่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 
เวลาซื้ออะไรก็เติมเติมศูนย์ตลอด
ถ้ามัน
หลุดกับ
อืม
ติดเติมศูนย์ตอนเนี้ย
ไอเจวะเอาเสื้อขูดขี้ฟันสาแดดห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
แม่งเบิ้ลแม่งเบิ้ล
หลุด
ห้า
รั่วเลยเหี้ย
กับไอเจว่ะเอาเสื้อขูดขี้ฟันศาสตร์ โอ้โห
ทิ้งคาบงานทิ้งคาบ
ยินดีต้อนรับทุกท่านกับรายการโหนกะต๊ะ
โอ้โหไม่ใช่ครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาลีสวยมาก
ขอบคุณครับ ก็นั่นแหละพี่ก็เลยงงว่าคนเราอ่ะในความชีวิตจริงอ่ะพี่คิงเขาก็สอนมันไปเนาะ
หนึ่ง
ในชีวิตจริงอ่ะ
โอ้ย สอนเยอะ
คือ
โอ้ยจริงแม่สอนไปเยอะเรื่องนั้นก็เรื่องหนึ่งแล้ว
มันมันเน้นมันเน้นมันจี้เขาหาแต่เรื่องเบนซ์เรื่องเบนซ์เรื่องเบนซ์มันมันพี่ยังงงว่าไอ้รถเบนซ์อ่ะเป็นอะไรกับมัน
ที่บอกว่าตัวเหม็นนี่เรื่องจริงป่ะ
มันมี
มันชอบ
ครับ
ปมอะไรกับรถเบนซ์ก็
เรื่องรถ
ถามผู้รู้จริงหน่อย
ไม่รู้
ไปดูคลิปที่พี่คิงลงได้เลยไม่
ครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สอนแบบดีมากอ่ะไม่มีคำด่าเลยแบบแม้แต่คำเดียวอ่ะ
อืมจริง อืม
ผมก็คุยคุยกับพี่คิงวันนั้นที่แบบว่าให้สอนมันแบบเขาก็สอนเยอะผมโคตรเข้าใจเลยโคตรเห็นใจพี่คิงเลยวันนั้นแบบวันนั้นเขาก็เป็นคนช่วยมัน
ดันน้องๆพวกนี้
อืม
แบบว่า
ให้ดังเลยเอาให้เจมันรู้สึก
ช่วยมันทุกอย่างอะทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไร เหมือนช่วยชีวิตมันด้วยซ้ำแต่แบบแม่งก็ทำตัวส้นตีนอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ครับ ผมครับ ได้มาสามพันแล้วเนี่ยสามพันห้าสิบบาทมีคนให้มาด้วยนะเนี่ย
โอ้ย
คนนี้คนนี้เขาโดนมาเยอะเมื่อกี้เขาก็ให้น้องเขาก็ให้น้องอ่าน้องอะไรนะก่อนหน้าเนี้ย
เฮ้ยแบงค์หือเลย
ไม่ใช่มันไงเปียก
อย่าไล่มันมาบำบัดได้ไหมครับ ผมเรียนจิตวิทยาอยู่ไม่อยากเจอคนไข้เป็นมันกลัวเผลอล่อหน้ามัด
ขอบคุณครับ อะไรนะครับ
ต้องโดนพี่ต้องโดนสักทีตัวเนี้ย
อ่า
จังๆสักทีอะ
โดนไปแล้วพี่มีแต่คนลงลงคลิปว่ามันโดนแบบกระทืบแบบโดนอะไรแบบแต่มันเหมือนไม่เข็ดพี่ว่าคนแบบเนี้ยคือให้พ่อแม่เขารู้ว่าลูกเขาอะเป็นประมาณนี้อธิบายให้เขาฟังว่าในโลกโซเชียลอะเออน้องมันเป็นประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับใครไม่ได้อ่าใช่แล้วก็ต้อง
ไอ้แบบ ติดเหล้าจริงมีปัญหามีปัญหามันอะติดเหล้า
ใช่ใช่ต้องแบบว่า เออไปบำบัดไหมลองให้หมอตรวจดูก่อนไหมว่า น้องคนเนี้ยมันเกินหรือมันเต็มไหม เนาะมันจะได้แบบไม่ไม่ต้องสร้างเรื่องพี่ว่ามันต้องเจออย่างนั้นสักทีหนึ่งมัน น้องมันถึงจะหยุด อืมประมาณนั้น
อะแบบว่าจริงๆมันน่ามันน่าโดนผมแต่วันนั้นแล้วจริงๆแล้วอะ
ใช่
มันไม่น่าหลุดมาถึงตรงนี้ได้หรอก
อืม ก็สงสารถามว่าพี่สงสารมันไหมก็ก็ก็สงสารอะไรมันก็วอนจริงๆอ่ะคือแม่งมาสอนพี่เว้ยคือตอนแรกมันมีปัญหากับพี่คิง เพื่อนพี่อ่ะมีปัญหากับคิงเพื่อนพี่เนาะมันก็โพสต์ด่าโพสต์อะไรเต็มระบบเลยแล้วทีเนี้ย
ให้แบงค์สำหรับไม่รู้คนที่พูดกะตะ
มันบอกว่า
คือคนที่จะไปยิงมันหน้าบ้านคิงคนนี้แหละ
จะพูดยังไงอ่ะ มัน มันมาสอนพี่โดยการที่แบบว่า ฝากบอก เอฟ ซี พี่หน่อยได้ไหมมา report จน ไอ จี ผมบินเอ้างงตอนไหนวะมีปัญหากับเพื่อนกูยังไม่ไม่ไม่ได้พูดในใน stream สักคำเลยว่าไป report หรืออะไร แม่งมาสอนเชิงแบบยาวเลย นั่นแหละผมไม่ได้มีปัญหากับจานนะมันเรียกพี่จานจานที่อะไรของมันก็ไม่รู้เรียกจานจานกูเป็นซ่อมเนี่ยจะแทงแม่งเลยเนี่ย
เอฟซี จานบงครับ
อืม ขอบคุณครับ
รั่วเลย
ใช่เรียกพี่จานพี่จานไม่ได้มีปัญหากับจานนะครับผมมีปัญหากับเออพี่คิง อยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่แม่มึงเถอะไอ้เหี้ย เมื่อวานก่อนน่ะ เพิ่งเจอเพิ่งกลับบ้านมา มันหลอนเหี้ยอะไรไม่รู้มาโพสต์ด่าอีกลงเพลงอีก ที่เปียกบอกอ่ะ แล้วก็หาไล่บิดเงินเขาทุกคนอ่ะขนาดน้องพี่ยังบิดอ่ะเงินสามสิบเอ็ดบาทอ่ะ ร้องปวดฟันเออปวดฟันพาไปโรงพยาบาลหน่อยไอ้บูก็พาไปเบิร์ดก็พาไปเรียกโบสามสิบเอ็ดบาท ถึงปุ๊บเออโอนให้ก่อน
สามสิบบาทยังบิดเลยเราพี่
ก็บอกโอนให้ก่อน พวกมันก็เลยงงนะว่าไอ้เหี้ยแค่สามสิบบาทมันไม่โอนวะ เออประมาณนั้นแหละ
แล้วก็มีเนี่ยติดติดตังค์น้องผมอีก
ก็เลย
เจ้าของทัวร์ยังหยุดทัวร์ตัวเองไม่ได้เลยไอเจเอ้ย
ยืมตังค์น้องผม หมื่นหนึ่งอะพี่แชทแชทที่ แชทที่พี่ตาเปิดใน stream มาแหละพี่
อืม
น้องทักไปทวงตอนนี้ยังไม่ได้เลยพี่
กี่บาทนะ
แม่มันอเหกะฮีให้
หมื่นหนึ่งครับพี่
โอ้โห
ผัว
แต่
พลาด
ฝรั่งเอา
น้องมันแบบว่า
เลย
แลกกับเงินเลี้ยงดูพอพ่อมันตายไม่มีเด็กเลยหา
น้องมันแบบเห็นแบบว่าน้องน้องมันก็แบบ เหมือนแบบเคารพอะเคารพ
จบของคน
เคารพชื่นชมใน
อืม
อื่น
ตัวมันแบบว่ามันเดือดร้อนมันก็เออน้องมันก็แบบเอาตังค์ที่แบบว่าตังค่าห้องอะพี่
อ่าครับ ครับ
ที่มันต้องจ่ายสิ้นเดือนอะเอาเอาให้มันยืมก่อน แล้วพอเนี่ยพอถึงสิ้นเดือนมันมันจะมาจ่ายค่าห้องเนี่ยพอทักไปทวงมันก็ตอบมาแบบนั้นนะพี่ตอบแบบส้นตีนส้นตีนอย่างนั้นอะ
โอ้โห ไม่ อ่าอ่าเห็นเห็นอยู่
ตอนยืมกับตอนคืนนี่คนละแบบเลยนะคำพูด ไม่รู้เกี่ยวอะไรกูอัพกูตอนนี้กูอัพมึงมึงมึงถึงมาทวงกูจริงๆไม่เกี่ยวจะอัพจะเฮียอะไรอะยืมก็คือยืมยืมมันก็ต้องคืน
อืมก็บอกแล้วพี่บอกยังบอกไงเงินทุกบาทมันมีค่าไม่ใช่ไปดูถูกเงินเลยไอ้พันสองพันมึงบอกเศษตังค์อ่ะมันเนี่ยกูจะเก็บเศษตังค์กับมึงเองเนี่ย
จริงๆแล้ว
ไอ้แบงค์แบงค์แบงค์พูดพูดพูดเรื่องนั้นที่มันยืมตังค์พันหนึ่งอ่ะ
พันสอง
ที่บอกว่าขาดตังค์พันหนึ่งถ่ายมีอะไรอ่ะ
อ๋อแล้วก็มีนี่ด้วยแบบว่าถ่ายถ่ายมีใช่ไหมพี่แล้วแบบวันนั้นมันก็กดตังค์มันมานั่นแหละ
ครับผม
คนอย่างนี้รอดมาได้ถึงตอนนี้ได้ไงเหลือเชื่อนะตะ
เสร็จปุ๊บ แม่งยืมยืมตังค์เพื่อนผมแล้วก็ยืมตังค์แบบว่าพี่ผมด้วยแบบว่ายืมยืมยืมคนละพันเลยพี่เพื่อจะเอาไปถ่ายมีผมผมก็งงว่าแบบ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยคนละคนเดิม
พันหนึ่งแม่งแม่งจะไปช่วยให้แบบว่าปึกปึกในในในปึกเงินแม่งจะช่วยให้มันหนาขึ้นขนาดไหน
อืม
แบบว่ายืมถ่ายบียืมยืมแบงค์พันสองใบพี่มันบอกมันจะได้ดูเยอะๆแค่แบงค์พันสองใบนะ ไอ้แค่ในกล้องยังไม่เห็นด้วยซ้ำมั้งไม่รู้จะยืมไปแต่มีอะไร
อืม แล้วก็อยากถ่าย เอ็ม วี โชว์เงินไง
แล้วแล้วสรุปเอาไปทำอะไร
หึ
สรุปเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร
ตบตบเม็ด
โอ้โหเออเวลาไปเที่ยวไปปาร์ตี้อ่ะ
แก๊สดูด
พี่งงอย่างหนึ่ง คนอื่นบางทีเขากินเหล้าหรืออะไรเรื่องของเขาใช่ไหมแต่แต่ตัวมันอ่ะจะเอากัญชาแล้วก็ชอบตบเม็ดเป็นแบบ แป๊บตบแป๊บตบแป๊บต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 บจนหลอนอ่ะโอ้งงกับมันชิบหายเลย ดีนะไม่ไม่ได้มาอยู่บ้านพี่ไอ้เหี้ยแบบอยู่บ้านพี่ไม่ไหวหรอกอย่างนั้นอ่ะเป็นเรื่อง
อยู่มันอยู่กับผม
ดีไปอยู่กับเพื่อนพี่
เออ เอออาตบเอออาตบเดี๋ยวเดี๋ยวตบหน้าเลยนะ
อืม
แต่ว่าอยู่ผมยังแอบแอบตบเบนซ์ในห้องน้ำเลยพี่ แม่งเข้าห้องน้ำอะไปอาบน้ำแต่พกขวดน้ำเข้าไปอ่ะ
อืมแบบ
เฮีย
แล้วแล้วแล้วทีเนี้ยแม่มันมีช็อตหนึ่งใน TikTok มั้งอ่าคือแม่แม่ของน้องอ่ะโทรมาใน TikTok มันมีคนลงว่าแบบว่าหนูทำอะไรอยู่แบบแม่เขาดูเขาอ่ะ บอกว่าลง stream เลยถ้าไม่ไหวก็ไปนอน
อ๋อ
ใช่คนเป็นแม่น้องเขาก็รู้ว่าลูกเออน่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ อืม
วันนั้นมันเรียกรถผมมันบอกว่าตังให้พอรถให้
สร้างเรื่องเยอะคนเนี้ย
โอ้ยสุดๆอ่ะแบบว่ามีเยอะพี่แล้วพูดพูดทั้งวันก็ไม่หมดจริงคนเนี้ย
หน่อยได้ไหม มันต้องไปขอยืมคนข้างทางอะ
ใช่มันมัน
แม่งที่สุดละ
พี่ ใช่พี่ว่าคนแบบนี้ต้องไปบำบัดจริงๆแล้วก็ไปโชว์ปืน
โคตรแบบโคตรโคตร
โชว์อะไรแบบ
โคตรเสียเวลาเลยพี่แบบมาเจอเนี่ยมาเจอแบบเจอแม่ง
อ่าอย่างอย่างอย่างล่าสุดอ่ะอ่าพี่มีน้องเป็นตำรวจใช่ไหมที่ตอนนี้เขาอยู่โคราชเขาจะไปทำงานที่กรุงเทพแล้วทีนี้เขามาหาใช่ เขามาหานี่แหละแล้วก็ เออประมาณแบบ มาก็คุยเรื่องไอ้นี่แหละ ก็มาคุยเรื่องไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ เรื่องไอ้ยังเจนี่แหละเขาบอกว่าโดนรวบไปแล้ว อ่าเขาเขาคุยกับ อ่าเขาคุยกับเออตำรวจเหมือนกันอะ
แต่แต่แต่รูปรูปที่มันมาเอาเอาเอามาลงไอจีอะไรอย่างงี้มันอันนั้นมันมันน่าจะเป็นรูปเก่าอะพี่มันไม่ใช่รูปแบบที่มันโดนจับจริงวันเนี้ย
อืม เอาแต่วันนี้เขาบอกเขาเขามาบอก
เปียกเอาเอาเอาไอจีมาพูดเลยก็ได้นะ แต่กูแบบ เออให้มันพูดไปก่อนก็ได้
จะส่งเลขบัญชีคนน้องคนนี้มาให้ด้วยนะ
ได้ได้ครับพี่
เออ
ส่งส่งเลขบัญชีมาด้วยแบงค์
เพราะว่าคนดูเขาให้เขา
มึงเอาไปเลย
ไม่เขาให้เราเพราะเปียงมันไม่มีเนี่ย
เออเขาให้เราเขาให้มึงเพื่อน
เออเราจะได้มีกำลังใจในการทำไงน้อง
ใช่เดี๋ยวว่ากันหลังหลังไมค์
ทำทำไม เออ ไอ้กูโอนให้เขานะกูไม่ได้โอนให้มึงนะให้น้อง
อะไรก็ก็ให้มันส่งเลขบัญชีไง
อ๋อโอเคโอเคเออ แต่คนนี้ดีเขาเมื่อกี้เขาเขาให้คนเมื่อกี้คนสี่พันมาเห็นแบบเออน้องเล่าแบบชื่ออะไรนะคนเนี้ยคนชื่อโอมอ่ะ ไม่ไม่มีเงินอ่ะค่าเครื่องค่าอะไรแม่งออกให้ทุกอย่างอ่ะ ที่แม่งสุดไหมล่ะไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งแม่งแม่ง แม่งหมอ
แปดแปดพันแล้วเว้ยเขื่อวันนี้แปดพันแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเปียกเปียกไอ้เหี้ยอยู่อยู่นานแล้วไอ้เหี้ยหิวข้าวอ่ะเพื่อน
เออเชี่ยเชี่ยแต่เราอยู่นานจริงนะเว้ย
อ่ะคนดูมึงให้มันดิคนละร้อยเนี่ย
ไอ้เชี่ยเราอยู่นานจริงนะเว้ย
มึงพูดจนว่ามึงจะไปซื้ออะไร เคเอฟ
ตอนกู
ซี หรอ
กูกูกินน้ำเปล่าหมดไปแล้วสี่ห้าขวดอ่ะ
เออ
เออ
ไม่กูพูดจนเหงือกแห้งไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
พูดมาสองวันละ